มาก็มาต่อกันเลยครับกับคืนต่อไปนะท่านผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's กันอีกแล้วไปเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าท่านมีนไปแล้วกดเริ่มเลย
ง่าย continue คืนสามคืนสามนี้น่าจะเริ่มตึงๆเลยนะท่านผู้ชม
อืม เสียงดังอีกแล้ว
อะไรนะ
มีเสียงโทรศัพท์ เพลงอะไรวะ
เบาเสียงเกมเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย
ชิ
กล้ามาแล้ว
ชิก้ามาแล้วทำไม
โคตรไวอ่ะ
โคตรเร็วอะ โอ้ my god หายไปแล้ว อุ้ยโอ้โห
นี่นี่นี่เอา
เอาที่ผ่า
หาย
เฮ้ยมึงมึงมึง ซ้ายซ้าย อ๋อไม่ยังไม่มายังไม่มา หายไปไหนวะ
มาได้เวลาเปิดโหมดเอาจริงจัง
ฮะ อะไรวะ อะไรเมื่อกี้
หมวกเป็นนี่ไง
โอ้โห จิก้า
ออกหน้าเรื่องเลย
เพื่ออะไรวะ
อุ้ยเนี่ย
ว้าย มาอย่างงี้ใจหวั่นไหวเลย
ทำไมมันปกติเลยนะ อ่ะ อืม
ทุกคนครับอาจจะแหลกๆนิดนึงนะท่านผู้ชม
มันเป็นที่เครื่องผมเองขอโทษด้วย
มีทำไมมึงพูดเหมือนมึงพูดในน้ำตลอดเวลาเลยวะเสียงมึงมันไม่ค่อยชัดอะ
ออกโทรเข้าใหม่แล้วก็ตัดตัดเสียงกูออกไปก่อนนะ
อ่างั้นท่านผู้ชมเดี๋ยวมานะท่านผู้ชมเดี๋ยวมา
Five minutes later.
มาทุกคนกลับมาละ
ทุกคนครับตอนนี้ผมอะไรแย่แล้วคือทุกตัวมันหายไปหมดเลยท่านผู้ชม
ฮะ
ไม่ได้พูดเล่นตัวหายไปหมดเลย
ฟ็อกซี่อยู่นี่
แย่ละ อยู่ทันไหมเนี่ย ที่ บอนนี่มา ก้ามาเป็นที่
เฟรดดี้หายเฟรดดี้นู่น
ที่อยู่โน่น
กูว่าคืนนี้แม่งเดือดว่ะ
แย่แล้วแย่แล้ว โอ้โห จะหมดแล้ว
ตีสี่แล้ว
เฟดดี้อยู่ไหนอะ
ทุกคนเลยจบตานี้เดี๋ยวเดี๋ยวมานะแป๊บนึง
มันยื้อ มันยื้ออย่างเดียว หนึ่งเปอร์เซ็นต์สุดท้ายลาก่อน
หมดแล้ว อันนี้คือมึงรอเรียบร้อย
ทันไหมอ่ะหกโมงทันให้เถอะ ให้ทันเถอะ เฟดดี้อยู่ฝั่งไหนวะ ไม่มาสักทีอ่ะ อืม
โอ้ my god
ทันเดอร์
โอ้ my god
ขอร้องขอร้องโอ้ทัน
เฮ้ยทันโอ้ my god โอ้เฮ้ยทันด้วยโอ้ my god ว้าว ทันโหเกือบตายแล้วมีน เกือบหลับแต่กลับมาได้นะท่านผู้ชม
นะครับ เดี๋ยวเปเปอร์ต้องไปเปลี่ยนตัวนิดนึงนะเดี๋ยวผมมาเล่นต่อแป๊บเดียว
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มาทุกคนกลับมาละกลับมาละ
นะครับ ชม
เสียงมีดีขึ้นแล้วนะท่านผู้ชม
ชิก้าหายโคตรไวนะท่านผู้ชม
โหชิก้านเป็นไรวะ ทุกคนครับ
ชิก้าชิก้าชิกี้
อย่างที่บอกว่า เอ่อ คลิปนี้ ต่อไปขอผมขอสักยี่สิบไลค์นะท่านผู้ชม ผมจะได้ทำ part ต่อไป
แต่ผมจะได้มีกำลังใจ
คลิปนี้ขอยี่สิบไลค์ คลิปก่อนสิบไลค์ ยังไม่รู้ตอนนี้ว่าถึงหรือเปล่า คลิปนี้ขอสิบไลค์นะท่านผู้ชม
ขอไม่เยอะขอแค่สักสิบล้านไลค์ผมก็ดีใจแล้วท่านผู้ชม
โอ้ my god สิบล้านไลค์ โอ้
อือฮึอือฮึ บอนนี่ก็จุดนี้เฟดดี้หาย
ตีหนึ่ง อาจจะไม่ค่อยพูดเยอะนะท่านผู้ชม จริงจังตอนจริงจัง
ตอนนี้ต้องแบบเปิดเปิดหมดจริงจังจริงจังสุดๆ มีแค่ภาคแรกนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ภาคสองนี้ไม่ต้องพูดนะ โอ้ยแบตมันจะหมดก่อนนะดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อเปล่าเปล่าท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมแบบต้องดูกล้องฟ็อกซี่ให้แบบเยอะๆเลย
แบตก็จะ
เพราะชิงกงชิก้านี่
แบต แบตก็จะหมด
มันไม่มาสักที
แบตก็จะหมด ฟ็อกซี่ก็จะมา
จริงเอาเป็นว่าผมจะรอแบตผมลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะค่อยแบบมาเปิดกล้องอะไรดูอีกทีแล้วกันจากรอให้แบบตีสามอะมาแล้วบอนนี่ชิก้าหายนะขี้เกียจหาตีสามแล้วตอนจบเราก็ยังพอมีเวลายื้ออยู่สักสิบกว่าวิน่าจะต้องยื้อเนาะเยอะหน่อยมันจะพิมพ์ความสำคัญเกือบตาย
มึงพูดเลยนะ
โอ้ย
หุย
ดูย้อนไปเมื่อกี้ก็ขนลุกวาบเลย
เมื่อกี้เห็นอะไรไหมท่านผู้ชม Foxy Speedboat นะเมื่อกี้
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
เสียงมึงเหมือนพูดอยู่ในน้ำอีกแล้วมีน
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็
เออชัดละ
กำลังแย่นิดนึง
<laughs> เสียง โอ้ย ฮะ
เอาอีกแล้ว
ตัวเหรอ
มันจะมาอีกแล้วฟ็อกซี่ขอแค่มันเป็นตีห้าทุกอย่างจะง่ายขึ้นมากตอนนี้ผมก็ให้บทเปเปอร์พูดนะเกียดพูดละ
อะไรนะ
จริงจังได้อ่าเปอร์มึงก็พูดพูดคนดูไปหน่อยแล้วกัน
เสียงพูดไม่รู้เรื่อง
กูขี้เกียจคุยแล้วจริงจังอยู่
เสียงไม่รู้เรื่องแล้วมิน
พี่
ท่านผู้ชมแปลเสียงมีนออกผมให้สิบบาท
เดี๋ยวกูเนี่ยจะมาแปลตัวเอง
นี่
เอาเป็นว่า ผมจะเงียบๆหน่อยแล้วกันก็ให้เปเปอร์คุยไปนะท่านผู้ชมผม
อืม
จะจริงจัง
ได้ครับท่านผู้ชม
My God เมื่อไหร่จะตีห้าเนี่ย
ทุกคนว่าผมทำ คิว แอนด์ เอดีไหม
จะสัก เออ คิว แอนด์ เอ น่าสนใจ
เออถ้าเกิดมีถ้าเอางี้ถ้าถ้าผู้ชมมีคำถามอะไรท่านผู้ชมเม้นต์มาใต้คลิปเลย แล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบทีละเม้นต์แต่ไม่รู้จะมีคนเม้นต์หรือเปล่านะ
โอ้โหแย่แล้ว
คิว แอนด์เอ
อันนี้โคตรแย่เลย
ว้าวโอ้ว้าว
โคตรแย่เลย อันนี้โคตรแย่เลย
สิบเปอร์เซ็นต์แล้วสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้ my god โอ้ my god
อันนี้โคตรโคตรแย่เลย
แย่จริงครับแย่จริง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
เฮ้ย มันไม่เปิดด้วย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์ แย่แล้วเปิดเลย เปิดเลย
วาย
ไม่หยอก โอ้ my god ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมก็ช่วยลุ้นกับผมตรงนี้หน่อยนะว่ามันจะถึงตีเอ้ยถึงหกโมงหรือเปล่านะ
อ่าทุกคน เอาใจช่วยมีนกันกันคนละหนึ่งไลค์เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ว่าจะเล่นผ่าน
ผมให้เวลากดห้าวิ โอ้ my god
แต่ผมว่าไม่น่า
กลัวไม่ได้ทัน ลาก่อนท่านผู้ชม
ลาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ทันพอดีตอนก่อนโดน
เฉยเลย
jump scare แค่วิดีโออีกมั้งท่านผู้ชม
อ่าโอ้โหเสี้ยววินาทีอ่ะโอ้ my god โอ้โห
ที่ห้าเนี่ยผมจะก่อนแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเจอกัน อี พี หน้านะครับถ้าถึงยี่สิบไลค์ก็ ขอให้ทุกคนกดด้วยนะครับ
อ่าโอเคท่านผู้ชมงั้นเราไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ขอยี่สิบไลค์แล้วกัน โอเคไว้เจอกันท่านผู้ชมบ๊ายบาย
ใช่ใช่